นายแพทย์ภาณุมาศ ญาณเวทย์สกุล อธิบดีกรมควบคุมโรค เตือนอากาศร้อนระวังสัตว์เสี่ยงติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้า ข้อมูลระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 23 มีนาคม 2568 พบว่าประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้ายืนยันแล้วจำนวน 3 ราย ที่จังหวัดชลบุรี ศรีสะเกษ และฉะเชิงเทรา โดยทั้ง 3 รายถูกสุนัขกัด และไม่ไปพบแพทย์เพื่อรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังสัมผัสกับสัตว์ที่เป็นโรค พบการติดเชื้อสูงสุดในสุนัข รองลงมาคือโค กระบือ และแมว โรคพิษสุนัขบ้าสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงอากาศร้อน สัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมว เกิดอาการหงุดหงิดได้ง่าย คนใกล้ชิดจึงมีโอกาสเสี่ยงถูกจู่โจมและกัดได้บ่อย โดยขอให้ประชาชนระมัดระวังและป้องกันตนเองจากโรคพิษสุนัขบ้า หากสุนัขกัดข่วนให้รีบล้างแผลใส่ยา กักสุนัขหาหมอฉีดวัคซีนให้ครบ และที่สำคัญควรพาสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี